ตอนนี้นะคะ Hoop Station ย้ายร้านใหม่มาอยู่ที่สยาม Discovery ชั้น M แล้วค่ะ มีสินค้ามากมายให้เลือกสรรเช่นเคยนะคะ โค้ด เอช เอส Mania ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ สินค้าปกติรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ลดแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะคะ เพราะว่าทุกการสั่งซื้อจะได้สิทธิ์ในการจับรางวัลทุกเดือนเลยค่ะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอล นึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่เข้ามาชมพวกเราเนี่ยบรรยายไทยกันในเกม Indiana Pacers เจอกับ แอล เอ Lakers ค่ะ แต่ถ้าหากว่าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆยังคงลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะจะสมัคร เอ็น บี เอ League Pass ดีไหม อย่าลืมค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษ Black Friday นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆได้ใส่โค้ด เอ็น บี เอ ห้าสิบ ค่ะ เพื่อนๆสามารถรับส่วนลดเนี่ยมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เพียงใส่โค้ดนะคะ ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนช่วงตีห้าต้องรีบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทัน และสำหรับคลิปนี้ค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ขอด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน
ขอเริ่มมาที่ประเด็นสำคัญสำคัญที่เกิดจากเกมการแข่งขันเมื่อวานเลยนะครับ เป็นใครก่อนไปไม่ได้เลย นั่นคือ iviza zubac แอล เอ Clippers เปิดบ้านรับการมาเยือน Indiana Pacers ในเกมเมื่อวานทาง Clippers เองเนี่ยนะครับ พวกเขายังคงไม่มีคาวายเลเนอร์ดและก็พอจอชแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย iviza zubac มีเกมระดับชีวิตของตัวเองเลยนะครับ มีเกมระดับประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจัดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้ม ยี่สิบเก้า rebound กับ สาม บล็อกนะครับ เสียดายเหลือเกินที่ช่วงท้ายเกมเนี่ยมีการฟาวเอาท์ออกไปนะครับ ตัวของเขาเนี่ยเก็บวงในเก็บ rebound เป็นว่าเล่นจริงๆนะครับ ในเกมเมื่อวานเห็นปุ๊บแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าการเล่นของ iviza zubac เนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเลย ก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดพวกเขาสามารถเอาชนะเพเซอร์สไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยก็บอกว่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่พลาดโอกาสการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม สามสิบ rebound ได้ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยวาดฝันมาโดยตลอดเลยว่าอยากจะทำสักครั้งหนึ่งในการทำระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มกับ ยี่สิบ rebound เมื่อวานมีโอกาสทำระดับ สามสิบ สามสิบ แต่ก็พลาดไป เจ้าตัวเนี่ยเซ็งจริงนะครับและก็เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยต่างก็เซ็งแทนตัวของ iviza zubac จังหวะสุดท้ายเนี่ยน่าจะปล่อยให้ ที เจ แมคคอนเนลเนี่ยนะครับเขาก็วางไปทำแต้มไปไม่เป็นไร ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็มีโอกาสลุ้นต่อไปนะครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่มีเกมระดับอย่างน้อย สามสิบ สามสิบ เกิดขึ้น และด้วยผลงานที่สุดยอดเหลือเกินนะครับของ zubac เมื่อวานที่ทำไป สามสิบเอ็ด แต้ม ยี่สิบเก้า rebound กับ สาม บล็อกนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่ปีฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ที่ทาง เอ็น บี เอ เริ่มมีการจดสถิติการบล็อกอย่างเป็นทางการ ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือคารีมอับดูลจาบาร์ครับเคยทำเอาไว้ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตัวของ zubac เองเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกปลื้มรู้สึกเป็นเกียรติเหลือเกิน ที่ผลงานความสุดยอดของเขาเนี่ยไปอยู่ในระดับเดียวกับคารีมอับดูลจาบาร์นะครับนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นระดับตำนานเลย ไปต่อกันที่ความดุร้ายเหลือเกินนะครับของพญากวางยานิสอันเทตกุมโปมิลวอกกี้บัคส์เปิดบ้านรับการมาเยือน dallas mavericks และก็ลูกาในเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับปืนยาวของยานิสไม่ทำงาน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โหยานิสเนี่ยทะลวงวงในนะครับยัดห่วงครั้งแล้วครั้งเล่าเรียกว่าไม่มีทางที่ผู้เล่นของ dallas จะต่อต้านความแข็งแกร่งอันนี้ได้เลยเบ็ดเสร็จจัดไป สามสิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound ถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound เป็นเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวยานิสเอง นี่ถือว่าเป็นอันดับ สี่ ร่วมนะครับกับเดวิดโรบินสันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่นักกีฬาสามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound ได้ อันดับ หนึ่ง คือชาคิลโอนิลนะครับทำเอาไว้ได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เกมนี่ก็สุดยอดเหลือเกิน อันดับ สอง คือคาร์มาโลนนะครับเมลแมน สองร้อยสี่สิบสอง เกม แล้วก็มาเป็นอันดับ สาม นะครับเลบรอนเจมส์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เกม เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานนะครับตัวของยานิสเนี่ยน่าจะสามารถแซงผลงานการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound ของเลบรอนเจมส์ได้ แต่ในส่วนของเมลแมนคาร์มาโลนแล้วก็ตัวของชัคคิลโอนิลเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยละครับ และที่บอกว่าการยิงวงนอกของยานิสไม่ทำงานไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยทะลวงวงในครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างที่บอก และก็ยังได้ปืนยาวที่แม่นเหลือเกินนะครับของเกรสันอเลนครับเมื่อวานในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดคนเดียวถึง เจ็ด ลูกติดเลยไม่มีการพลาดเลย นี่ถือว่าเป็นสถิติร่วมเลยนะครับในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาที่มีการยิง สาม คะแนนลงมากขนาดนี้ในเกมเกมเดียว และในขณะเดียวกันทาง Dallas Mavericks เนี่ยตัวของลูก้าเองไม่สามารถทำแต้มแตะระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้นะครับก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยพ่ายไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า การพ่ายแพ้เมื่อวานเนี่ยถือเป็นการพ่ายแพ้ สี่ เกมติดต่อกันแล้วนะครับของ Dallas Mavericks และในภาพรวมทั้งฤดูกาลยามใดก็ตามที่ลูก้าไม่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้ พวกเขาแพ้ ห้า เกมรวดแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ความสุดยอดของจามอแรนนะครับนักกีฬาที่เรียกว่าผลิตไฮไลท์กับแฟนบาสในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานเดินทางไปเยือนเมดิสันสแควร์การ์เด้นเจอกับนิวยอร์กนิกส์เนี่ยแหละครับและด้วยความยอดเยี่ยมของตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist เมื่อวานจัด triple double ครั้งที่ ห้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขา และในท้ายที่สุดเมมฟิสกริซลี่ก็สามารถยื้อเอาชนะนิวยอร์กนิกส์ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทำให้สถิติส่วนตัวของจามอแรนเนี่ยนะครับในยามที่เขามาเยือนเมดิสันสแควร์การ์เด้นตั้งแต่ที่ draft เข้ามาในปี สองพันสิบเก้า สถิติก็คือชนะ สาม แพ้ หนึ่ง หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหลือเกิน เพราะว่าคุณพ่อของจาเนี่ยนะครับเขาได้มาขอเสื้อ ทั้งทั้งที่ไม่เคยขอเสื้อมาก่อนเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขัน แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่าจามอแรนเนี่ยมาทำ triple double ได้นะครับครั้งที่ ห้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองที่ Madison Square Garden ก็เลยอยากจะขอ ซึ่งตัวของจาเนี่ยเขาก็เตรียมตัวที่จะมอบเสื้อแข่งของเขาให้กับเดอริกโรสครับนักกีฬาที่ตัวของจาเนี่ยเขาคิดว่าเป็นคนเปิดโอกาสให้กับบรรดานักกีฬาที่อยู่ในตำแหน่งการ์ดนะครับแล้วมีความคล่องมีพลังในการกระโดดมีความปราดเปรียวในการเล่น ให้มีโอกาสเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ได้ในปัจจุบันแบบนี้เนี่ยแหละครับซึ่งเจ้าตัวพอรู้ว่าคุณพ่อเนี่ยต้องการจะขอเสื้อเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็มีแผนสำรองก็หาเสื้ออีกตัวนึงนะครับมาเซ็นให้คุณพ่อ แล้วก็มอบให้คุณพ่อเพราะว่าเสื้อแข่งเนี่ยอยากจะให้กับเดอริกโรสตัวของเขาเนี่ยถูกเปรียบมาโดยตลอดเลยนะครับตั้งแต่ที่เข้ามาสู่ลีกพลังในการเล่นนะครับความเร็วพลังในการกระโดดต่างๆเนี่ย ไม่แปลกใจเลยละครับที่ทำไมต้องเทียบกับเดอริกโรสซึ่งย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยนะครับตัวของเดอริกโรสถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ จะสามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ไปครองได้โดยวัย ยี่สิบสอง ปีกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด วันเนี่ยแหละครับจามอแรนมีโอกาสได้ลงสนามทำการแข่งขันพร้อมๆกับเดอริกโรสแบบนี้เนี่ยเขารู้สึกมีความสุขและก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับพอพูดถึงการทำ triple double นะครับเมื่อวานไมอามี่ฮีทเดินทางไปเยือนแอตแลนตาฮอคส์ทางแอตแลนตาฮอคส์ไม่มีคลินต์คาเพล่านะครับเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการปวดฟันครับไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันก็เลยทำให้วงในของแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยค่อนข้างยวบเจอแบมมาเดบโยเนี่ยอัดเป็นชุดๆเลยนะครับเมื่อวานกดไปถึง สามสิบสอง แต้มเป็นแต้มในช่วง quarter ที่สามถึงสิบสี่ แต้มเลยนะครับประกอบกับทางไทเลอร์ฮีโร่สามารถทำ triple double ครั้งแรกในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองได้ก็เลยทำให้ในท้ายที่สุดนะครับทางไมอามี่ฮีทสามารถเอาชนะแอตแลนตาฮอคส์ไปได้ หนึ่งร้อยหกต่อเก้าสิบแปด ทางทีมยังคงไม่มีจิมมี่บัตเลอร์นะครับเนื่องจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่เข่าไม่ได้เดินทางร่วมมากับทีมเขาอยู่ทำการรักษาทำทรีทเมนต์อยู่ที่ไมอามี่เนี่ยแหละครับแต่ชัยชนะเมื่อวานนะครับทำให้ไมอามี่ฮีทเนี่ยชนะสามเกมติดต่อกันแล้วตอนนี้ก็ค่อยๆไต่อันดับขึ้นมานะครับแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่คิดแต่ตอนนี้พวกเขาก็ค่อยๆกลับมาเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าไมอามี่ฮีทจะเริ่มร้อนแรงสมชื่อได้หรือยัง
เราไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักกีฬากันซะหน่อยค่ะ เริ่มต้นกันที่คริสมิดเดิลตันที่ตอนนี้ทางทีม Milwaukee Bucks ได้ส่งตัวไปร่วมซ้อมกับทีมใน G League ค่ะ ที่ชื่อว่า Wisconsin Herd ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นการเตรียมนักกีฬาค่ะ ที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บคริสมิดเดิลตันเข้ารับผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นข้อมือซ้ายในช่วงหลังการแข่งขันออลสตาร์ที่ผ่านมา แต่ก็สามารถเล่นต่อได้ค่ะ เนื่องจากมือซ้ายเนี่ยไม่ใช่ข้างถนัดของเขา แต่ก็ได้มาเจออาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นเข่าด้านนอกในช่วงการแข่งขันเพลย์ออฟกับทีมชิคาโกบูลส์ตั้งแต่วันนั้นนะคะจนถึงวันนี้ในคริสมิดเดิลตันยังไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลปกติเลยค่ะ และเพื่อนๆลองดูสิคะ นี่ขนาด Milwaukee Bucks ไม่มีคริสมิดเดิลตันยังโหดขนาดนี้ ตอนนี้เป็นอันดับ สอง ของฝั่งตะวันออกเป็นรองแค่บอสตันเซลติกส์เท่านั้น ถ้าหากว่าคริสมิดเดิลตันกลับมาครบๆแล้วแล้วก็เจอกับบอสตันเซลติกส์ในช่วงเพลย์ออฟเนี่ยโอ้โหจะมันมากแค่ไหนคะเนี่ย
ไปตามข่าวของ free agent กันสักหน่อยนะครับ ระหว่างที่พวกเรากำลังทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยมีกระแสข่าวว่าทาง Dallas Mavericks เนี่ยกำลังเตรียมตัวเจรจาเซ็นสัญญากับ Kemba Walker นะครับ ถ้าเกิดทำได้จริงๆ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Kemba Walker ในที่สุดเขาก็จะได้ลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ อีกครั้งหนึ่งครับ เชื่อเหลือเกินว่าพอมาร่วมทีมเนี่ยนะครับถ้าเกิด Kemba Walker สภาพร่างกายของเขาพร้อมลงสนามทำการแข่งขันไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ในฐานะตัวสำรองเนี่ยน่าจะเสริมงานให้กับลูก้าได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการบัญชาเกมต่างๆ ทดแทนได้ ไปต่อกันที่DeMarcus Cousins กันสักหน่อยนะครับจนถึงตอนนี้ตัวของเขายังคงเป็น free agent และก็ยังไม่มีทีท่าว่าทีมไหนจะให้ความสนใจกับตัวเขานะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยตัวของเขาก็ค่อนข้างประหลาดใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่มีใครสนใจเขาเลย เขาก็มีการต่อสายนะครับโทรไปหาบ๊อบไมเออร์รองประธานฝ่ายกิจการบาสเกตบอลแล้วก็เป็น จี เอ็ม ของทั้งทีม Golden State Warrior เนี่ยแหละที่ทั้งสองคนเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับในปีฤดูกาล สองพัน ห้าสิบเก้า ตัวของบ๊อบไมเออร์เนี่ยเขาก็ได้ไปออกรายการพอดแคสต์นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวของคาซินเนี่ยได้โทรมาถามว่าทำไมจนถึงตอนนี้เขาถึงไม่มีทีมสักทีบ๊อบไมเออร์ก็เลยบอกว่าอยากจะรู้จริงๆใช่ไหมเขาก็บอกว่าตัวของเดมาคัสคาซินเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมนิดหนึ่งบรรดาผู้บริหารหลายต่อหลายทีมเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอาเดมาคัสคาซินเข้าไปร่วมทีมแล้วเนี่ยจะเจอพฤติกรรมแบบไหนการเอานักกีฬาคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีมเนี่ยนะครับฝ่ายบริหารเนี่ยต้องมีการพิจารณาดีๆเพราะเราไม่มีทางรู้เลยนะครับพอเอานักกีฬาคนหนึ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้เคมีอาจจะทำให้บรรยากาศต่างๆภายในทีมเนี่ยเสียไปเลยก็เป็นไปได้นี่คือสิ่งที่บ๊อบไมเออร์เขาบอกไม่ว่าเหตุผลประการใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเนี่ยนะครับตัวของเดมาคัสคาซินเนี่ยเขาเคยร่วมงานกับ Golden State Warrior ตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เท้าฉีกนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมานะครับกำลังจะดีๆอยู่แล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นบริเวณต้นขาอีกก็ไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้อยู่พักใหญ่ๆนะครับกลับมาช่วง เอ็น บี เอ Final สุดท้ายทีมก็แพ้ไปหลังจากจบฤดูกาลก็ไปตกลงสัญญากับ แอล เอ Lakers แต่ในช่วงทำการซ้อมก็ดันมาเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกอีกก็เลยต้องพักกันอีกยาวเลยนะครับกลับมาอีกทีนึงไปอยู่กับ Houston Rockets โอกาสในการลงสนามก็ค่อนข้างน้อยเจ้าตัวนี่ก็มีความเครียดนะครับช่วงปิดฤดูกาลก็มีปัญหามีคดีความมีการขู่ที่จะยิงอดีตแฟนนะครับที่เป็นแม่ของลูกเขาเองเนี่ยแหละจนเป็นคดีความใหญ่โตไปเลยนะครับแต่สุดท้ายแม้ว่าจะตกลงกันได้ก็ตามแต่ตอนนี้ชื่อเสียงของเดมาคัสคาซินก็ยังไม่ค่อยดีน่าเสียดายแทนเหลือเกินนะครับที่ชะตาชีวิตของเขาต้องเป็นแบบนี้ย้อนกลับไปอยู่ช่วงหนึ่งเชื่อว่าทุกคนจำกันได้ตัวของเดมาคัสคาซินเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเป็นเซนเตอร์ที่เรียกว่าเป็นเซนเตอร์ยุคใหม่ก็ว่าได้สามารถยิงก็ได้สามารถข้ามก็ได้ยิงระยะกลางสร้างจังหวะให้เพื่อนทำได้ทุกอย่างเลยครับในสมัยที่อยู่กับ Sacramento Kings ผลงานเนี่ยเป็นทั้งระดับ All Star เป็นทั้ง All เอ็น บี เอ เลยนะครับแต่ด้วยพฤติกรรมอย่างที่บอกครับหัวร้อนง่ายเหลือเกินมีปัญหามีกับฝ่ายบริหารบ้างกับกรรมการกับเพื่อนร่วมทีมบ้างในท้ายที่สุดก็เลยเทรดไปอยู่กับ New Orleans Pelicans พอกำลังจะเข้าสู่ปีที่ต่อสัญญานะครับก็ดันมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายฉีกอย่างที่ทุกคนทราบกันดีจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับต่อสู้เหลือเกินใครจะเชื่อว่าผู้เล่นที่กำลังเตรียมตัวจะเซ็นสัญญาระดับเก้าหลักนะครับระดับ Max Contract ก็ว่าได้ตอนนี้ยังไม่มีทีมอยู่เลยครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเดมาคัสคาซินนะครับมีโอกาสกลับลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ อีกสักครั้งหนึ่ง
เราไปต่อกันที่ Detroit Pistons กันนะคะ ตั้งแต่ที่ทีมเนี่ยเอาตัวโบยานโบกดานโนวิชเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับต่อสัญญาออกไปอีกแสดงให้เห็นเลยค่ะว่า Detroit Pistons เนี่ยโอเคกับการเล่นของโบยานโบกดานโนวิชรวมไปถึงภาวะการเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็แนะนำน้องๆในทีม พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มอันดับหนึ่งของทีมค่ะ เลยทำให้ตอนนี้นะคะ บทบาทการเล่นของซิดิกเบนั้นน้อยลงไป หากเทียบกันในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราจะเห็นชัดเจน จึงเป็นที่มาที่ไปของกระแสข่าวการเทรดค่ะ และตอนนี้ก็มีหลายทีมให้ความสนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Washington Wizards แอล เอ Clippers รวมไปถึง Dallas Mavericks จบฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ สาม ของ draft อันดับที่ สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ คนนี้นะคะ เขามีโอกาสที่จะต่อสัญญาออกไปอีกเป็น Rookie Scale Extension ถ้าหากว่าผลงานเนี่ยไม่โดดเด่นเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมาดูแล้วก็น่าจะยากอยู่นะคะ เรามารอติดตามชมกันค่ะ
ไปต่อกันที่ปัญหาภายในของ Charlotte Hornets กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานขึ้นมาว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดปีกสุดหล่อของพวกเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณไหล่ซ้ายนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย สอง เกมก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็กลับมาลงสนามทำการแข่งขันเจอกับฟิลาเดลเฟียเซ เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส นะครับแต่ทุกคนก็เห็นกันดีว่าสภาพการเล่นต่างๆของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยไม่ใช่ปกติแน่นอนไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวของเขายังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเกมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนะครับที่เจอกับทีวูฟแล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกอร์ดอนเฮเวิร์ดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่กระดูกบริเวณสะบักไหล่ซ้ายหักนะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับภรรยาของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยโกรธแล้วก็ทนไม่ได้มีการลง ไอ จี ด่าทีมเลยนะครับว่าเป็นทีมที่ไม่ปกป้องนักกีฬาเลยเพราะว่าเห็นกันชัดเจนว่าในเกมที่เจอกับซิกเซอร์เนี่ยตัวของกอร์ดอนเฮเวิร์ดแทบจะยกไหล่ไม่ขึ้นด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังให้ฝืนลงเล่นแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะไม่โอเคที่ภรรยาของนักกีฬาอาชีพคนหนึ่งออกมาโพสต์ด่าทีมแบบนี้แต่ก็เข้าใจได้เหลือเกินนะครับเพราะว่าตัวของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยถ้าเกิดเขาลงไปแล้วเจ็บหนักกว่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกระทบกันในอนาคตการเล่นของตัวเขาได้สัญญาของตัวกอร์ดอนเฮเวิร์ดเองเนี่ยนะครับเหลือกับทีมอีกหนึ่งฤดูกาลอาจจะมีการเทรดอาจจะย้ายไปไหนก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดจบสัญญาปุ๊บเนี่ยแล้วต้องไปมองหาสัญญาฉบับใหม่และเกิดการบาดเจ็บแบบนี้ขึ้นมาเขาไม่สามารถสร้างผลงานได้ล่ะนี่คือสิ่งที่ภรรยาของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเขาเซ็งแทนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของกอร์ดอนเฮเวิร์ดอายุ สามสิบสอง ปีเขาเคยติดออลสตาร์ด้วยนะครับเป็นนักกีฬาที่เรียกว่าเก่งไปเลยละคนหนึ่งสามารถยิงได้ทั้งระยะกลางยิงได้ทั้งสามคะแนนลุยเข้าไปทำแต้มทุกอย่างทำได้ดีหมดแต่มาติดอยู่อย่างเดียวเองครับนั่นคือปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ที่เขามีอาการกระดูกข้อเท้าหักเนี่ยนะครับในสมัยที่เล่นกับบอสตันเซลติกส์หลังจากนั้นเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานมาโดยตลอดและสำหรับการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับลงสนามช่วยทีมได้เมื่อไหร่ณเวลานี้ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตปวดหัวจริงๆนะครับเจอทั้งอาการบาดเจ็บของลาเมโลบอลเจอทั้งอาการบาดเจ็บของกอร์ดอนเฮเวิร์ดและก็ยังมีเรื่องคดีของไมล์สบริดเจสอีกตอนนี้เนี่ยทางทีมก็ต้องพึ่งผลงานอย่างเทอร์รี่โรเชียแบบนี้นะครับ พี เจ วอชิงตันรวมไปถึงเคลลี่อูเบรจูเนียร์สถิติตอนนี้ของพวกเขาคือชนะหกแพ้สิบสี่จบฤดูกาลก็น่าจะต้องลุ้นหวยดราฟอีกทีมหนึ่งแล้วล่ะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ขอให้ตัวของกอร์ดอนเฮเวิร์ดนะครับกลับมาช่วยทีมได้เร็ววันครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์สนุกๆ จากพวกเราทั้งคู่ค่ะ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ